อันนี้เข้ามาใกล้ได้พิงรั้วเลยจ้ะ ค่ะบอสครับกินกล้วยทีละหวีนะคะบางทีกินเป็นเครือค่ะ <laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยเรามาพบกับนักเรียนมาดูช้างมาดูนักเที่ยว <laughs> อ่ะสวัสดีใบบวมอ่ะอนุญาตให้ดูนักเที่ยวเพราะเขามาไม่นานนะคะแต่ช้างอยู่กับเราทุกวันค่ะนะอยากดูนักเที่ยวเดี๋ยวพาไปดูค่ะนะวันนี้จะอยู่กับโตโมะนะอยู่กับ อำนาจ ก็จะจอยอีกนิดนึงเงาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มีจะบ่นพ่อโอ๊ตไหมคะหยุดไปซักผ้าหลายวันคิดถึง มันก็มีบ้างแล้วนะนายอยู่ด้วยกันทุกวันเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยค่ะหมูคู่เอกฝ่ายแดงลูกข่างกับอะไรนะ <laughs> ฉันรู้อย่าง นะคุณเปิ้ลนครปฐม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะสัญชัยนะ สัญชัยล็อกแรกมาก อันนี้เข้ามาใกล้ได้พิงรั้วเลยจ้ะ ค่ะบอสครับกินกล้วยทีละหวีนะคะบางทีกินเป็นเครือค่ะ อันนี้กินฟักชำชาก็ กินกล้วยประมาณ1 2 3ใบหวย7ลูก8ลูก9ลูก10ลูกพอดีเลยค่ะ โอ้โหอร่อยมากอร่อยมากนะ1หวีผ่านไปภายในเวลาไม่ถึง10วินะคะ <laughs> ผมหน้าม้าผมหน้าม้าวันนี้มีอบรมจะขอแวะมาใจผ่อสักกรรมนะมาใจผ่อมาใจผ่อโอ้ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนเมืองเลยเนาะพิมพ์ไทยทุกคำมาใจผ่อแปลว่าสาบเมืองค่ะ <laughs> นะ มาใจผ่อแต่สาบเมืองซกไป ซกไปหน่อยสิ ซกที่ไม่ได้แปลว่าสกปรกอะนะ <laughs> แน่ คุณมาริสานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีตรงนี้แล้วก็มี เขาบอกว่าวันนั้นเขามาเที่ยวแล้วเขาก็เก็บฝักชำชาให้ช้างด้วยอ่ะตรงนู้นอ่ะ What ของฝากบอกเรา90ขอเป็นชิ้นงานเลยไม่ได้เหรอ <laughs> ขอบคุณเจ้า เก็บไว้นะแล้วก็มีคนขอตลอดอะ อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะขนมเหรอ <laughs> นั่นอะขนมเหรอ เอาไปยกครูนะเอาไปยกครู มาแล้วจ้ะอาหารที่เขาเก็บไว้ โครงเหล็กกล้าที่แข็งแรงนะบรรทุกอาหารของน้องช้างเต็มลำรถเลยค่ะ